อ้าว หน้าร้านแม่พามีจิ้งจอกมาลงนะครับอาทิตย์นี้ อ่า prairie dog ใส่ชุดชุดอะไรเนี่ยชุดกระโปรงเหรอ เหมือนอาทิตย์ที่แล้วผมลืมถามราคาตัวนี้นะ <laughs> เมื่อกี้ผมเข้าไปถามราคาให้แล้วนะครับ จิ้งจอกขายเป็นคู่นะครับหน้าร้านแม่พายกคู่คู่ละหนึ่งแสนบาท ผู้เมียนะครับ เป็นคู่ผู้เมียคู่ละหนึ่งแสนบาทตอนนี้มีอยู่สองคู่ ส่วน แรคคูนสองหมื่นห้าสามหมื่นนะครับ ราคาอาทิตย์นี้แล้วก็ ferret ถามละ ferret อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับ ferret สีเผือกนะพี่เขาบอกเป็นสีเผือกส่วน prairie dog นะครับนอกฤดู ก็คือตัวละ หมื่นสองพัน นะครับตอนนี้ แต่อันนี้น่าจะเชื่องแล้วนะ เดี๋ยววันนี้พามาชมหนูแฮมสเตอร์ด้วยนะครับของร้านแม่พานะ อันเนี้ยเป็นลังโฟมใส่น้ำแข็งด้านในนะครับแล้วก็เอาตู้หนูไว้ด้านบนเพื่อให้พื้นเย็นนะฮะวิธีแก้ร้อนนะ normal หกสิบบาทนะครับตามป้ายราคาติดไว้นะ normal หกสิบ ราคาวันนี้หน้าร้านแม่พานะครับ มีเยอะเลยนะ ใน normal นี้มีถึง blue sente ด้วยนะครับก็คือเนี่ยออกเหลืองๆหน่อยตาแดงนะครับในราคาเดียวกันกับ normal normal จะเป็นตาดำตัวนี้นะ แปดสิบบาทส่วน yellow เหลืองนะครับตัวละหนึ่งร้อยบาทนะตามป้ายหน้าร้านเลยนะครับ แล้วก็ขาวไว้ก็หนึ่งร้อยนะครับตู้นี้ก็คือราคาเดียวกัน เหลืองและขาวตัวละหนึ่งร้อยบาท ไซส์กำลังน่าเลี้ยงเลยนะ ตู้นี้ก็น่าจะเหมือนกันนะฮะ ขาวและเหลือง ส่วนด้านนี้ หนูเดกูตัวละห้าร้อยบาท ส่วนเจอร์บิล หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เจอร์บิล ทีนี้เราเข้าไปชมด้านในนะ ด้านในมีเป็น dormouse โอ้ สี dormouse อยู่ในกระดาษทิชชู่สีขาว <laughs> ไม่ค่อยเห็นเลย มุด แคมเบล สองร้อย นะครับ แคมเบลยังมีอยู่นะ แคมเบลช่วงนี้ขนจะไม่ค่อยหยิกมากนะครับ ผมมาเห็นจะเป็นขนประมาณเนี้ย แต่ขนดูแตกต่างจาก normal เยอะนะครับ มองเห็นชัดเจนว่าแตกต่างกัน เม่นแคะ ห้าร้อย บาทนะครับ ราคาเม่นแคะร้านแม่พา ทีนี้เรามาดูที่ ใจแอนยุโรปเพศเมีย สามร้อย บาท ส่วนยุโรปเพศผู้ สองร้อย นะครับ มีทั้งขนสั้นและขนยาวนะ โอ้โห ชัดเจนว่าเป็นผู้นะครับ ผู้ สองร้อย เหมือนกันตู้นี้ อ่ะ ฝั่งตรงข้าม ด้วงนะ เดี๋ยวเราไปดูด้วงกัน มีคอมเมนต์ให้ดูด้วงด้วยนะครับ โอ้ดอเมาส์ขาวมาอยู่นี้ แปดตัวจอง อ๋อ จองแล้ว พี่เขาเก็บเข้ามาไว้นะครับ จองแล้ว แปดขาวเนี่ย เขียนไว้ โอ้ พาย สามสิบสาม ตัว นี่ เขียนไว้หน้าตู้ อันนี้น่าจะเป็นออเดอร์จองเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ สามสิบเจ็ด ตัว ส่วนด้วง เอ๊ะ เขา อันนี้เขาอะไรเนี่ย สามร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นเขาเหมือนหูกระต่ายเลยอะ สามเขานะครับ ตั้งขึ้นบนสอง แล้วก็เป็นงอขึ้นข้างบนอีกหนึ่ง ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ด้วง เขาเรียกว่าด้วงอะไรเอ่ย แต่ถ้าเป็นแบบบ้านเรานะ เป็นแบบบ้านเราแบบเนี้ย ราคา อ๋อ อันนี้ไม่ได้ติดไว้ อ๋อ ตัวละหนึ่งร้อย ตัวละหนึ่งร้อยนะครับ อืม ตัวนี้แปลกกว่าเพื่อนนะ เหมือนหูกระต่าย สามร้อยห้าสิบ อ๋อ อันนี้เป็นตัวละร้อยหมดเลย แล้วก็มี อ๋อ อยู่นี่มีหลายตัวนะครับ มีหลายตัว มีตัวเมียหรือเปล่า แต่เขียนน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ราคานี้ไม่น่าใช่ <laughs> อ้นนะครับ มีคอมเมนต์ถามราคาอ้นนะ อาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้ถาม อ่า พี่เขาขายแบ่งราคาคือผู้ สองพัน นะครับ เมีย สองพันห้าร้อย นะ อ้น อันนี้เหมือนพร้อมเดินทางนะครับ พร้อมอาหารเนี่ย อย่างเงี้ย ต้อง ต้องใส่เขาเรียกอะไรนะ กรงที่มีความแข็งแรงนะครับ